สวัสดีค่ะ ชามจาก The Wealthy Hero นะคะ วันนี้เราจะพูดถึง topic ความหมายของการลงทุนคืออะไรค่ะ เดี๋ยวเปิด Search Google เลย โอเค เขาบอกว่าการลงทุนหมายถึงการออมประเภทหนึ่งเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้น แต่ทั้งนี้เนี่ยเราต้องตระหนักว่าการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะนอกจากจะได้กำไรจากการลงทุนแล้ว เราก็อาจขาดทุนได้เช่นกัน ดังนั้นการตัดสินใจนำเงินออมมาลงทุน เราจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี เพื่อให้ได้รับผลตอบแทนตามที่คาดหวังไว้ และเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการลงทุน การลงทุนโดยไม่มีความรู้หรือไม่เข้าใจในเรื่องความเสี่ยง และทางเลือกในการลงทุนที่ดีพอ ถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ที่สุดค่ะ ดังเช่นประโยคที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจที่จะลงทุน นี่คือความหมายของการลงทุนค่ะ ทีนี้ เรามาถาม คำถามให้ตัวเองก่อนดีกว่าว่า ถ้าสมมุติว่าพี่ๆเพื่อนๆ จะลงทุน คุณน่ะ รับความเสี่ยงได้ในระดับไหน เช่น ระดับสูง ระดับกลาง ระดับต่ำ หรือรับความเสี่ยงไม่ได้เลย คือ ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้เลย คนอื่นก็คงจะคิดว่า ถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้เลย ก็เอาเงินทิ้งไว้ในธนาคารนั่นแหละ ชามก็เคยเป็นหนึ่งคนในนั้นค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่า เงินเฟ้อเนี่ย มันถูกลดทอนลงปีละ 3% ต่อให้คุณเก็บเงินไว้ในธนาคาร ค่าของเงินก็สูญหายอยู่ดีค่ะ โอเค ถ้าคุณเปิดบัญชีธนาคารมาแล้วเนี่ย คุณอาจจะเห็นตัวเลขคงเดิม แต่ คุณไม่หารู้ไม่หรอกค่ะว่าเงินเฟ้อมันกินไปแล้วปีละ 3% ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น มันจึงต้อง หาความรู้เรื่องการเงินเพิ่มเติมว่าเครื่องมือไหนที่มันจะสามารถตอบโจทย์คุณ คุณน่ะต้องตอบคำถาม ตัวเองให้ได้ก่อนว่ารับความเสี่ยงได้ระดับไหน แต่ชามจะ แชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยชามก็หาที่ลงทุนเหมือนกัน และตอบคำถามตัวเองว่า ฉันรับความเสี่ยงไม่ได้เลย แต่ฉันก็อยากจะมีเงินเพิ่มขึ้น ฉันจะต้องใช้เครื่องมือไหนหรอช่วย เพราะฉะนั้นการหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยไม่เคย ทำให้ใครตกต่ำจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าเราพูดถึงการลงทุนบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลก และก็เป็น role model ของการลงทุนจะเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือ คุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองค่ะ ชามได้เลือก quote คำพูดที่ให้แง่คิดมาให้ฟังดังนี้นะคะ คุณปู่วอร์เรนบอกว่าถ้าจะลงทุนกฎข้อที่ 1 คุณจะต้องไม่ขาดทุน กฎข้อที่ 2 จงอย่าลืมกฎข้อที่ 1 ชามขอให้แง่คิดนิดนึงนะคะ คุณจำเป็นจะต้องถามคำถามตัวเองว่าถ้าคุณจะลงทุน คุณสามารถรับความเสี่ยงได้ในระดับไหน อย่างคุณปู่วอร์เรนเนี่ย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการตลาดหุ้นมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอายุ 12-13 อย่างเงี้ย เขามีความรู้มาทั้งชีวิตในเรื่องการตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นเขามีความรู้ เขาลงทุนในสิ่งที่เขารู้ แล้วคุณล่ะ คุณมีความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุนหรือไม่ และอีกข้อหนึ่งก็คือ ถามคำถามตัวเองให้ได้ว่าคุณรับความเสี่ยงได้ในระดับไหน ระดับสูง ระดับกลาง ระดับต่ำ หรือรับความเสี่ยงไม่ได้เลย ถ้าคุณตอบคำถามตัวเองได้ว่าคุณรับความเสี่ยงไม่ได้เลย หรือว่ารับความเสี่ยงได้ในระดับต่ำ ชามก็แนะนำค่ะว่าคุณจะต้องเข้ามาเรียนรู้กับชาม อย่างที่บอกไปว่าการหาความรู้เพิ่มเติมไม่เคยทำให้ใครตกต่ำ และความรู้ข้อมูลในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตอย่างสิ้นเชิงค่ะ อะไรที่คุณเคยรู้มาจากในอดีตเมื่อนานมาแล้ว มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดในปัจจุบันนะคะ แง่คิดข้อต่อไปที่คุณปู่วอร์เรนให้ไว้ก็คือ It's better to hang out with people better than you. Pick out associates whose behavior is better than yours, and you will drift in that direction. ก็แปลว่า การใช้เวลากับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว จะทำให้เราดีขึ้นไปในทางทิศนั้นนะคะ อย่างสุภาษิตไทยก็จะบอกว่าเลือกคบบัณฑิต บัณฑิตจะพาไปหาผลนั่นเองค่ะ แง่คิดสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ชามได้คัดเลือกมา และดีมากๆเลยก็คือ คุณปู่ได้พูดถึงการ earning คือการหารายได้ว่า อย่าให้ตัวเองมีรายได้ทางเดียว จงหาวิธีให้เงินทำงานให้เพื่อสร้างรายได้แหล่งที่2 แล้วก็คุณปู่ได้บอกว่า quote ด้าน spending คือการใช้จ่าย ถ้าคุณซื้อของที่ไม่จำเป็น คุณก็จะขายของที่คุณต้องการไปในอนาคต quote ด้าน saving หรือการออม คุณจำเป็นต้องออมเงินก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง อย่างเช่น ถ้าคุณได้1 paycheck มาเนี่ย คุณต้องวางแผนการออมเงินประมาณอย่างต่ำ 10% หรือ 15% ก่อนการใช้จ่ายทุกครั้งใน paycheck นั้น และถ้าพูดถึงการ taking a risk คืออย่าทดสอบแม่น้ำลึกด้วยเท้าทั้งสองข้างค่ะ ก็จะแปลว่า do not put all eggs in one basket อย่างการลงทุนก็เหมือนกัน อย่าลงทุนในสถานที่เดียว คุณจะต้องกระจายความเสี่ยง และความรู้ที่คุณจะต้องมีพ่วงด้วยนั่นก็คือ market risk diversification แปลว่าอะไร เป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับการลงทุนในทุกช่วงสภาวะ ดังเช่นประโยชน์ยอดฮิตที่ว่าอย่าวางไข่ทุกใบไว้ในตะกร้าเดียวกัน เพราะหากเกิดอะไรขึ้นกับตะกร้าใบนั้น ก็เท่ากับว่าไข่ทุกฟองจะต้องแตกไปด้วย และด้วยสัจธรรมที่ว่าไม่มีราคาสินทรัพย์หรือว่า asset ประเภทใดเนี่ยจะอยู่ในขาขึ้นได้ตลอดเวลา การกระจายความเสี่ยงจึงเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การลงทุนในระยะยาวประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ในแง่ของการได้ผลตอบแทนสูงสุดนะคะ แต่เป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงของเงินลงทุนมากกว่า และอีกเรื่องหนึ่งที่คุณจะต้องมีความรู้พ่วงด้วยจริงๆ ก็คือการ investment taxation ก็คือความรู้ด้านภาษีกับการลงทุน ภาษีมีอะไรบ้างอ่ะชามพูดคร่าวๆสินทรัพย์หรือว่า asset แบบแรกนะคะ คุณจะต้องเสียภาษีเป็นรายปี asset แบบที่ 2 คุณจะต้องเสียภาษีก่อน asset แบบที่ 3 คุณจะต้องเสียภาษีภายหลัง ทำไมคุณถึงต้องรู้แล้วก็มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภาษี อย่างเช่นภาษีรายปี ภาษีที่ต้องเสียก่อน หรือภาษีที่ต้องเสียหลัง สรุปสั้นๆนะคะฉันจะบอกว่าชีวิตในอเมริกาเนี่ย คุณน่ะหลีกเลี่ยงคำว่าการจ่ายภาษีไม่ได้ ซึ่งทุกคนน่ะรู้กันอยู่แล้วว่าชีวิตในอเมริกาค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วก็ภาษีสูง การที่คุณต้องเรียนรู้ แล้วก็สรรหาวิธีว่า asset ของคุณรูปแบบไหนอ่ะจะทำให้คุณเสียภาษีได้น้อยที่สุด ซึ่งก็แปลว่าคุณจะมีเงินเหลือมากขึ้นในกระเป๋าใช่ไหมคะ ถ้าคุณอยากมีเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้น มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะ ที่คุณจะไม่เข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน
สำหรับใครที่อยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนแบบไม่มีความเสี่ยง และก็ยังมีเงินเหลือเพิ่มในกระเป๋านะคะ ชามก็มีคลาส US Financial Knowledge ให้ทุกคนค่ะ เรียนกันผ่าน Zoom นะคะ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงสำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะอยู่ในอเมริกาก็ตาม หรือว่าอยู่ประเทศอื่นก็ตาม สามารถติดต่อชามมาได้ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ